คือออฟฟิศเก่าอ่ะเป็นออฟฟิศกระเทยมากออฟฟิศแบบว่า
เออ
Uppercut Creative นะครับผม ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ ชื่อชื่อบริษัทว่า Uppercut Creative เป็นออฟฟิศของ แอล จี บี ที ซึ่งทุกคนเนี่ยจะเป็น แอล จี บี ที หมด ชายแท้หญิงแท้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นอกนั้นคือกระเทยหมด กูก็ถูกนับอยู่ในกระเทยนั้น
อ่า
อ่าเป็นแบบว่าสายตลกปกฮาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วทุกๆอ่าสวัสดิการของของ Uppercut Creative เนี่ยจะเป็นแบบว่าทุกๆหนึ่งเดือนเราจะมีปาร์ตี้ใหญ่
เออ
ของออฟฟิศทุกคนจะต้องไป hang out กันเออเป็นเป็นสวัสดิการของออฟฟิศเลย
เหมือน outing เหรอ
ฟ รีฟรีเอาจิ้มประจำเดือน
outing ประจำเดือน
ครั้งนั้นจัดที่โคโค่วอล์กกูก็เต้นเต้นเต้นเมาแดกแดกเราก็เป็นตัวจี๊ดอยู่แล้วใช่ไหมเราก็เต้นเต้นเต้นแดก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 ทุกคนจำกูได้หมด แล้วนิสัยเราเราต้องหนีกลับอยู่แล้วทำไมอ่ะเออเราต้องหนีกลับอยู่แล้ว
เออ
กูเลิกแล้วครั้งนั้นน่ะมันกินเหล้าแบบกินเหล้าแบบเหล้าทาวเวอร์ที่มันเป็นเหล้าปั่นทาวเวอร์แบบเหล้าปั่นอะคือเมาเร็วมากเออแล้วกูแบบจะอ้วกแล้วแบบไม่ไหวแล้วแอบแอบทำเข้าห้องน้ำก่อนแล้ว
เออ เออเออเออ
แล้วกูก็อ้อมข้างหลังคือเรียกโบกแท็กซี่จะกลับบ้าน
เออ
ไปรามคำแหงครับ แต่ว่าพอขึ้นแท็กซี่เสร็จปุ๊บ
เออ
จะอ้วก
เออเออเออ
ความโคลงเคลงของของแท็กซี่อะไรเงี้ยจะอ้วก แล้วพญาไทเนี่ยไอ้ตรงโคโค่วอล์กเนี่ยมันจะต้องไปยูเทิร์นใต้สะพานมืดๆอ่ะ
เออเออ
สะพานแบบสะพานข้ามน้ำปกติอ่ะแต่ว่ามันมืดมาก
เออ
แล้วแล้วจังหวะวืดอ่ะจังหวะวืดจะเลี้ยวอ่ะ
<laughs> จะอ้วก
แท็ก แท็กซี่บอกบอกอะไรลุงแท็กซี่ครับ ข้างทางหน่อย ลงไปอ้วก ลงไปอ้วกอ้วกเยอะมากหันมาทีแท็กซี่ไปแล้ว
อ้าวทิ้งเหรอ
แท็กซี่ไปแล้วแท็กซี่ทิ้งกูอยู่ตรงใต้สะพานนั้น
อ่า
กูก็คลานกูจำได้เลยกูคลาน
<laughs>
คลานแบบ ทหารทหารพรานอะทหารพราน
เออ
กูแบบร่างกายกูไม่ท่อนล่างท่อนล่างตายไปแล้ว แต่ว่าแขนขยับได้อยู่ ก็คือแบบเอามือไปแล้วก็ไปจำได้ว่ามันมีต้นต้นต้นไทรต้นใหญ่ต้นหนึ่ง
เออ
อยู่ใต้สะพานพอดี แล้วก็ไปอยู่ใต้ใต้ใต้ต้นไทรนั้นแล้วก็นอนพิงอย่างเงี้ยจังหวะชีวิตสุดท้ายอ่ะจังหวะว่า
เออ
เอช พี จะหมดแล้วอะเหลือขีดสุดท้ายอ่ะกูหยิบมือถือขึ้นมาส่ง
<laughs>
จี พี เอส อ่ะไปในไลน์กรุ๊ปของออฟฟิศ
เออ
แล้วก็ส่ง จี พี เอส ไปหาแฟนกู แล้วบอกว่า ช่วยด้วย บอกว่าช่วยด้วยพิมพ์มาช่วยด้วย มึงเชื่อป่ะคนที่ออฟฟิศอ่ะเดินมาหากูที่ต้นไทรต้นนั้นอ่ะรุมมึงกันมาหาอะ
เออ
ไม่มีใครเห็นกูเลย ทุกคนเห็นต้นไทรแต่ทุกคนไม่เห็นกู แล้วแฟนกูอ่ะมาจากรามคำแหงอ่ะมาที่โคโค่วอล์กอ่ะ
เออ
แล้วมาตรงต้นไทรต้นนั้นเป๊ะๆอ่ะเดินหากูกันอยู่ตรงนั้นอ่ะกูจำได้ว่าตอนนั้นประมาณตีสองอ่ะเดินหากันอยู่ตีสามตีสี่ก็ไม่เจอไม่มีใครเจอกูเลยจำได้เลยว่าตื่นขึ้นมา
เอาเดี๋ยวก่อนแล้ว คือสรุปพี่นอนอยู่ตรงนั้น
คือพี่นอนอยู่ที่ต้นไทรต้นนั้นแหละแต่ตื่นขึ้นมาทีทีคือประมาณหกโมงเช้า
เอออยู่ตรงใต้เลย
พิงอยู่ใต้ต้นไทร ไม่มีอะไรหายเลยสักอย่าง
ผมว่าเจ้าพ่อต้นไทรช่วยพี่แน่เลยแบบฮะคือไม่อยากให้คนที่ไม่คิดไม่ดีเห็นไง
อาจจะช่วยอาจจะช่วย เออแบบ
ก็เลยไม่ให้คนดีเห็นด้วย
ไม่แต่เจ้าพ่อไม่รู้ไงว่าตรงนั้นแหละคือคนดีหมดเลย ที่มาหากูอะคือจะมาช่วยจะมาช่วยทำไมพ่อไม่ไม่เปิดให้ผมไม่ไม่ให้เห็นไม่งั้นผมได้กลับบ้านตั้งแต่ตีสองแล้ว
<laughs> มาช่วย <laughs> เออ อันนี้ก็เป็นเรื่องผีใช่ไหม
ใช่
<laughs>